ทุกทีมบอกในตีด้วย
เข้าสลาม ไม่ต้อง
เราทุกคนไปวาร์ป
มันอยู่ในนี้
กระดิ่งลมครับ
โอ้ยตัว
ไป
พื้นเตียงให้ตายเถอะ
วาร์ปครับวาร์ป
อยู่
ดูโจกระดิ่งลม
ตโยเซฟไปป่าเมเปิลวัตฟัก
ไม่เป็นไรรีเซฟเลยมีเดินดงเปล่า
ไม่พี่ไปวิ่ง quest ไงพี่ไปวิ่ง quest อะน้อง
อ๋อ เยโดโคตรไกลเดินไปไงวะเนี่ย
ไม่มีเดินดงเหรอ
มีทำไว้อยู่
เออ
ลบ save นะป่าเมเปิลได้ไหม
เอาเมเปิลทิ้งไปเลย
อืม
ไปสลามไปสลามทุกคนไป
ดิ่งลมครับเข้าพร้อมกันไปพร้อมกันนะครับ
โอเค
มาดิ่งลมทุกคน
ผมต้องบอกในกิลด์ป่ะ
ทีมช่องทีม
แต่ว่ามันทิ้งไปแล้วไง
ทีมช่องทีม
มันเลยเวลาแล้ว
โอเคโอเค
ไป
เรื่องกูแลกมาแล้วนะแต่กูยังไม่มีนี่
ไป
ยังไม่มีค่าฝึก
ค่อยๆเคลื่อนมาเลยค่อยๆเคลื่อนมาเลยเวลามีน้อยแล้ว
เดี๋ยวทำ quest ก่อน
ให้ไวมาให้ไวนะ สลาน สลานสลาน
สลามนะสลามนะมาเลยมาเลย
สลานมาเลยสลานมาเลย
มาแล้ว
บัก
วิ่งเข้าเลย
เข้าลง
สลาม
ไหมเนี่ยอาจารย์
เลยใช่ไหม
วิ่งเข้าเลยนะ
รอก่อนรอหน้าธงก่อนเดี๋ยวชาร์จทีเดียว
มันมีตัวดักอยู่หน้าบ้านเห็นมั้ยน่ะ
ตามมาค่ายอะไรอ่ะ
อีกาเฮียกูว่าแล้ว
คือว่าแล้ว
ใช่เลยทงเข้าไป
ไอต้องกลับแล้วตโย กูว่าแล้วเย้
พี่กายอยู่ข้างในเหรอ
ย
ตัดสินใจเลยตัดสินใจเร็วๆให้ไว
ไปเยี่ยนจริงเหอะงั้นอ่ะวาร์ปกิจกรรมครับ
ว่าแล้วเมื่อกี้ผมกะแล้วผมนึกวิ่งบอกว่าเดี๋ยวเพิ่งเข้ามาผมวิ่งเข้าไปดูก่อน ว่ามันต้องมีสักคนหนึ่งไอ้เหี้ยมีจริงๆว่าเลย
มาแล้ว
ไป
ตีเสาไหนก่อนนะ
เอาซ้ายก่อน
ตอนนี้แหละ
เอาเสานี้แล้วกันโอเค
มามีตัวนี้ก็ตีตอนนี้แหละ
ไปเดี๋ยวผมไปรอปักให้เหมือนเดิมเสร็จแล้วไปตั้งโซนกัน
ทำไม damage มันน้อยจังวะ
นับฮิตน้องมันนับฮิต
เน้นฮิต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 
มัน
มันนับฮิต
เอาท่าฮิตเอาท่าฮิต
เข้าทีละหนึ่ง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ปาวงไฟแล้ว
ที่สอง
นี่เลย
ที่สองดักหน้าบ้านไปเลยครับ
ผมตีสอง เดี๋ยวออกไป
โอ้ย3 ตีเว้ย เข้าใจชื้นหน่อย
เฮ้ยช้าทำไมปกติก็สามตีอยู่แล้ว
แบ่งมาซ้ายหน่อย
โหกว่าจะรวมกันได้
อ้าวเพิ่งถึงนี่
อีก เหลือเวลา11 นาที
ทำไมกลางค่ายไม่ได้
แล้วฝั่งเราเขาไปไหนกันหมดวะเขาไม่ <chuckles> เขาไม่เอาบ้านบ้างเหรอ
เขาไม่
ไม่เขา
เขาไม่มีคนเหรอ
มัน
มันไม่ใช่มีคนเขารอจังหวะนาทีสุดท้ายแบบนี้แล้วก็จะเข้าบ้านแต่ประเด็นคือมันไม่แจ้งว่าเอาบ้านไหน
แล้วก็บอกก่อนสิว่า
เสากลางทุกคน
ป้าป้า มา
อืม ว่า
เอามาตั้งค่ายก่อนเราอยู่ด้านนอกนะ เอออ๋อ
ไม่น่ามาป่าวะ
ตโยหลุดปะเนี่ย ชัดเลยว่าตโยหลุดแล้วอ่ะ
หลุดอะไร
หลุดแล้วเหรอ
ทำไมอะ หลุดอะไร
มาแค่ซิมาถามเขาจะเล่น
อ๋อเหรอ เห็นจันตัวนิ่ง
เขาจะไปเอายาจก จะไปย้ำยาจก
อ่า
ไป เราน่าจะวับกันไม่ทันแล้วแหละ
ไม่ตอนเนี้ยถ้าม้าแคะมันจะไปเอายาจกเนี่ยมองได้สองอย่างคือ ตี้ที่ไปเล่นกับม้าแคะแล้วแตกมามันต้องเข้าเยี่ยนจริง
อ๋อ
โอ้โห มันไม่ใช่ใกล้นะคนละฝั่งเลยนะข้างล่างสุดกับบนสุด
ทับค่าย
<laughs> วิ่งไม่ทันหรอก
มันก็รู้
ถ้าทันก็มากันหลอมแหลมอ่ะ
ถิ่น
ทับแตกยังไงก็ไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่กล้า
วิ่งไม่ทันหรอกโอ้โห5 นาทีอะจากล่างสุดมาบนสุดอะ
นอกจากจะมีวาร์ปนะ
แต่ยักษ์ขาวมาแล้วเนี่ย
มาไหนมาไหน
มาเราเนี่ย
เออให้มาเถอะพอเอาพลังรักเอาแล้ว
เข้ามาดูเข้ามาดู ปักเลยนะแหยม
โอ้ยทางผมว่ะ
ไอ้ เคียบก้าอยู่เยี่ยนจินนะอาจารย์
มาแล้ว
ผมว่ามาว่ะผมว่ามาว่ะ
มา เอาดิตั้งรับมาตั้งรับมาตั้งรับ
เอาไงเล่นนอกธง
โอเคผมกำลังวิ่งออกไป
นอกธงหรือในธง
ตั้งรับตั้งรับ
มันเป็นฟินิกซ์กับเพื่อนเราไม่ได้เปิดป้ายอ่ะ
เออสิ
เปิด
ไม่ได้เปิดเปิดเหรอ
เปิดเปิดทำไมไม่
เปิดเปิด
อ้าวเปิดก็
ไปมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปกำลังไปจ้ะ
กี่คน
มาแล้วมาคนหนึ่ง
พยาวิ่งไปรับหน้าหน่อย
Hey kid, don't ever let them get inside your head.
ยาวดิ
ใจเย็นกัน รอเห็นทัพใหญ่ก่อน
They'll tell you what to do in life instead
ยาทั่วไปก่อน ยากันทีเก็บไว้
ออกมาอีกออกมาอีกออกมาอีกอย่าอยู่หน้าธงออกมาอีก
Don't let them guide your life towards regret.
เล่นที่แคบไว้
I'll fight for what I love with every breath.
ผมขึ้นที่สูงนะ สะพาน
My past is filled with things I won't forget.
มาแล้ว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 มาเยอะแล้ว
I use them all to push me to my best.
ทราบ
So treat the worst of times just like a test.
ทับหน้า
If only I could go back in time, I'd tell myself
ทับหน้าเข้า หน่อย
กำลังเข้ากำลังไปกำลังไป
that everything will end up alright.
รวมเยอะรวมเดี๋ยวโดนรวบ
Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime.
รับทราบรับทราบ ค่อยๆขาย อยู่
Surround yourself with open minds, people can change your life.
ผมล็อกเคป ล็อกผู้อาวุโสมาแล้วนะ
A few friends with intent can help you feel
ผม ยก แล้ว
สวยสวยสวย
alive. Find a passion, take some action, and with a little
รวบแล้วครับ
ใบ
สวย
ใบ
time, just be
สวยสวย
ตัวเบาหน่อย
patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're
เออ
กินยากินยา
down. They wanna rise up while you drown.
วันนี้อากาศดี
They wanna fill your head with
ยับ
คู่หูใครเนี่ย
doubt. They're silently scared that you'll figure it
อย่าจุ่ม
อุ้มเข้าครับ
out.
อย่าจุ่ม อย่าจุ่มอย่าจุ่ม
I'll make it look like I'm losing.
สปาร์คค่อยๆเก็บตัวไป
Won't bother hiding my bruises.
ไม่ต้องรีบ
โดนกุยดอกท้อมันว่ะ
เก็บล่าง
And when they finally think you're wounded,
อุ้ย โดน
then it's your chance to be ruthless.
ล้ำ
สวยสวย
บิงกี้บิงกี้
โอ้ไม่แตก
รวบอ่ะรวบอ่ะโดนรวบแตกกัน
แตกว่ะ
เกิด
ยื้อไว้ยื้อไว้
ยื้ออยู่ยื้ออยู่
เกิดที่เดิม
อย่าให้มันเข้าในบ้านได้3 นาทีไม่น่าไหวหรอกพวกมัน
ได้เรื่อยๆแนวหลังได้เรื่อย
5 ที5 ที5 ที
มันต้องเกิดสู้เราเว้ยมันต้องเกิดสู้เราถ้ามันเกิดใกล้เคียงมันเกิดไกลมาก
ผมยกหมดเลย
ๆสวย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 
ข้างหน้า
ได้
แคป
โอ้ย
ไม่สวย
ไอ้นี่แม่งสวย
ผมล็อกในบาวแคทอยู่นะ
เยอะละเยอะละ
บาแค่มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้ว
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ตอนนี้ออกตอนนี้ออกโอเค
บาแค่แป๊บนึง
คิวมายังเนี่ยคิวตั้งพินยัง
แข็งหมด
ด่วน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 
แข็งหมด
เรายังไม่มีพิน
รับทราบรับทราบมันพยายามเข้าบ้าน
ล็อกบาแคทมันพยายามดันเข้าบ้าน
เอาไงเราถอยเข้าไปอีกไหม
ได้อยู่ได้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
พยายามอยู่ข้างหน้าไว้
ดันไว้
ดันไว้
มีพินก็สู้ได้
ดันไว้
เดี๋ยวลามเบาแคทให้ลามเบาแคทให้
ได้
โอเคต่อซีซีบาแคทอยู่
เฮ้ยจานเดี๋ยวผมเข้าไปข้างหน้านะ
เข้ามาเราเล่นกันคนละจุดแล้ว
เข้ามาเข้าบ้านเข้ามาบ้านเข้ามา
เข้าไปไปค่อยๆเข้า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 ไป
เข้าเข้าเข้า
เอาแคทเอาแคทได้อยู่
ยื้อบาแคทให้ไปได้น้อยๆอ่ะ
เหลือ4 นาที
ต้องใช้ผมกาตโยอะจะเอามาให้ดู
ถอยมาเล่น
เอากุ้ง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 กุ้ง
มันเข้าไปแล้วว่ะ
ดันเข้าไป
เป็นไงได้ไหมได้ไหมน้อง
รวบเราแคทให้
สวย
สวย
ล้ำล้ำล้ำ
สวยสวยสวย
ข้างในเป็นไงข้างในเป็นไง
พอ
ปล่อยอย่าลัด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 เบาแคทอย่าลัดเบาแคท
อาที่เหลือผู้นำมันล่วงอะ
แคปก้าแคปก้า
รับทราบ
ล้ม
สวย
โอเคมันแตกแล้วมั้ง
อย่าลัดมัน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 ปล่อยนอนปล่อยนอนปล่อยนอนอย่าลัดมัน
เหลือ3 นาที
เราแค่ยังไม่เกิดใจอยู่
วิกกี้วิกกี้ก่อน
เอาแคทโดนรวบนะ
3 นาที
โอเควิกกี้แตกแล้วถอยได้เสียอุ้ย
สวยครับเข้าบ้านไม่ได้ครับอีก2 นาทีครับ
สวยเพื่อน
ปล่อยอย่าลัดมันอย่าลัดมันปล่อยนอนปล่อยนอนมาเล่นกองหน้ามาเล่นกองหน้า
เหลือแต่กองหลังแล้วที่ยืนอยู่
เฮ้ยปลา
ลำในดงลำในดง
ลำกองนี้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 ลำ
รวบแล้วรวบ
ต่อลำต่อลำต่อลำต่อ
ตรงนั้นรวบ
สวยสวย
สวยสวย
สวยสวย สวย แตกแล้วมันแตกแล้วปล่อยนอนปล่อยนอนปล่อยนอน
ปล่อยนอนนะปล่อยนอนนะ
ตรงนี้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 ยกสาม
รวบแล้วรวบแล้วรวบช่วยแล้ว
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามานาหมดว่ะ
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ยักษ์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 อย่าตีเทพสุรานะ
เหลือ
พุ่งไปอีกรอบนึงเนาะ
ไม่มันจะดันเข้าบ้าน
มันจะดันเข้าบ้านจะดันเข้าบ้าน ไปไปไป ปล่อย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 มันเข้าไปก็ได้ตามไปแค่2-3 คนพอ
โอเค ไอ้ที่เหลือเรายืนหน้าบ้านไว้นะ
ยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้
รับทราบรับทราบ
รอบอีกได้อยู่ครับ
ให้ปาร์เกอร์ได้ skill เยอะๆแค่นั้นพอ
ไปเอาไป
วันติ
เอาแค่เอาแค่เอาแค่
รวบ
แค่ตื่นแล้วเหรอ
รวบ
แล้ว
ตื่นแล้ว
ยิง ulti เดี๋ยวกองนั้นเดี๋ยวกองนั้นเดี๋ยวไปช่วย ล้ำแล้วล้ำแล้วล้ำแล้วกองนี้ล้ำกองนี้ล้ำ
สวยสวยผมต่อตีได้แต่ไม่มีเลือดน่าจะตายในชุดต่อไป
กูก็น่าตาย
รวบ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 อยู่รวบอยู่
กองเบาแคทกองเบาแคท
1 นาที1 นาที
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่บอกแค่แม่ง ทีมหมดเลยสวยอยู่สวยอยู่
มันไม่เข้าไปมันตีผมโทรไม่ทันหรอกปล่อยไม่เข้าไป เล่นหน้าบ้าน
ล้มล้มล้มเยอะล้มเยอะ
ข้ามาโอ้โห
40 วิ 40 วิ
โอ้โห เดี๋ยวเกิดสู้เลย
รวบรวบรวบ
เฮ้ยเที่ยวผมบอกแค่มันแค้นผมจัด
อย่าจุ่มอย่าจุ่ม ใคร
ล้ำตรงนี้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 ล้ำวางแค่ล้
กระบี่ทองฟางฟ้าเข้าไป
ำ
ตรงนี้นอน
เยอะว่ะ
ลอยไปดีลอยไปดี
9
กี่วิ9 วิ 9 วิ
7 6ได้
ได้แล้วได้แล้วเล่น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 หน้าบ้านเล่นหน้าบ้าน
แล้วก็
ไปเล่นไป
ล้ำแล้ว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 
แค่ร่วมนะ
ดูทรง
ครับ
ดูทรงหน้าบ้านแล้วน่าจะเป็นปุ๋ย
สวย ปุ๋ยไม่เป็นไรปุ๋ยไม่เป็นไรเรากันบ้านอยู่ก็พอเกิดเยอะ
ออกมาหน้าบ้านน่าจะเป็นปุ๋ย
เทพสุราแม่งฟันด้านหลังยาผมบอก ตีหนึ่งสองตี
ไม่ตีน่าจะ
รออยู่ข้างหน้า
อ๋อโอเค
พยังมีแค่คนเดียวนะเทพสุรา
น่าจะประมาณ2 ปี
โอ้ยเลือดผมรอแล้วน่าจะแตก
โอ้ยกูมีเลือดแล้วกูเหลือเลือดอยู่10เลย
เอาฟรีรอ
มา โอ้โหแล้วอ่ะโอ้ตาย
โอ้โหว่าแล้วโดนรวบ
รวบรวบรวบอีกเราก็รวบมันดิ
เล่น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 
ไอ้เอ้ยโดน
โอ้
สวย
โอ้
เดี๋ยว
หยุดก่อน
เล่นก่อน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 เดี๋ยวตายตาย
แต่ว่ายกให้หน่อยเดี๋ยวผมจะได้เกิด ผมจะเกิดมายกต่อ
ไอ้เฮียนี่ก็ จังเลย
โอ้ยซีแล้วซีแล้วเกิดมา
ลุมผมคนเดียวเลยเฮ้ย
เกิดมาเกิดมาเร็วเกิดมาเร็ว
โอ้ย
ไปลูกเชียร์มาแล้วไปลูกเชียร์มา
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า
เดี๋ยวก่อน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 แม่งนัวจัดเลยตรงเนี้ยแม่งออกไม่ได้เลยวะ ตรงนั้นนะ
พามา
มา
นี่ไงผมรวบแล้วผมรวบแล้วผมรวบแล้ว
โดนไอ้เหี้ย
ขอกันซ้อนหน่อย
โอ้ ไอ้สัตว์ของการ์ดแดงทอง
พ่อแม่
ไปไหนล่ะ
คน จะเป็นว่าเบาแคสไอ้เบาแคส โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เยอะเกิน
เฮ้ยเล่นเล่นได้เล่นได้เล่นได้เล่น
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
I think that we've all had enough.
โอ้เยอะกว่านี้ก็บวกมาแล้ว
มาเลย
โอ้แม่งบัฟเยอะเกินหาตัวไม่ได้
เตรียมตัวเตรียมตัว3 2 1ล้ำล้ำในกองล้ำในกอง
ต่อซีซีแล้วด้านนอกต่อซีซีแล้ว
ล้ำในกอง
หนีเอาให้หมด
โอ้โหแข็งอีกแล้ว
สวยสวย
ต่อแค่จะตายต่อแค่จะตายฆ่ามัน
ล้ำล้ำล้ำล้
ลำต่อลำต่อลำต่อ
สวยสวยสวย
ต่อลำต่อลำต่อ
ถังเหมือน
ต่อแค่ตายอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยอีกนิดเดียว
โดน
โอ้โหโอ้โหรวบกี่ตัวมา
มาเตอร์ไว้ที่บวกกันอยู่
อย่า
ล้ำแล้วล้ำแล้วล้ำแล้วน้องเป็ด มาเกอร์ว่าไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วออกซีซีแล้วออกซีซีแล้วยาวยาว
เออ
ยาวยาว
แข่งเด้ง
เกิดสู้เกิดสู้เล่นต่อเล่นต่อ
เฮ้ยตะปาร์คฟรีตะปาร์คฟรีตะปาร์คฟรีอยู่
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเกิดมันคือโดนตี
โดนดอกท้อโดนดอกท้อโดนดอกท้อโอ้แตก
ไอ้เหี้ย ต้องเกิดใกล้เคียงมาว่ะจานมันไกลโคตรเลยว่ะเกิดสองแล้ว
เกิดสองครับแยกย้าย
สอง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 
เดี๋ยวนี้
เรา
ไปแล้วเหรอ
เราควรจะมาไปหน่อยวงนอกมันสบายเลย
หมดพอดีเลยเงินอะ
หมดแล้วหมดแล้วเกิดหมดเกิดหมด
มีหนิงตีอยู่คนเดียวเลยวงนอก
โอเคโอเคอ่า
เฮ้ยมัน
มันพยายามมาตีบ้านเราสองรอบแล้วนะเว้ยแสดงว่าพยักเข้ายาจกไปตีเด็กบ้า
แท็กซี่เป็นไงเนี่ยได้บ้านไหม
เช็คดิ
ไม่รู้อ่ะสไปซี่คนน้อยมากเลยนะ
สไปซี่ได้
อ๋อได้บัณฑิต
ได้ยันอยู่
เฮ้ย
ยันอยู่เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ยันอยู่
ได้ยันอยู่เนี่ยนะ
เขาไม่เฝ้าหรือเปล่า
ไม่ง่ายเลยที่จะได้ยันอยู่เนี่ย
หรือเขายอมให้วะเขาเห็นสาวเยอะแล้วยอมให้เปล่า
อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวย้ายไปเดี๋ยวนี้แหละ
เป็นได้
อ๋อพยักได้ยาจกอ่ะ
ใช่พยักไปสวนยาจกโอเควันนี้ก็ได้คลิปอีกแล้วแตกไม่พัก